สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วค่ะทุกคน วันก็คิดว่าหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่แบบว่า เตรียมตัวจะย้ายมาอยู่อังกฤษหรือว่าเตรียมตัวที่จะมาเที่ยวอังกฤษอะไรเงี้ย รู้ไว้ใช่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะรู้ไว้ก็เป็นประโยชน์ค่ะทุกคนเออเนาะก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมมารยาทที่เราต้องรู้เผื่อใคร ที่ plan ที่จะมาเที่ยวที่นี่อะไรเงี้ยเออนะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเป้าสายตาดูถูกของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เรื่อง ไปร้านอาหารนะคะ สมมติว่าเราจะไปทานร้านอาหารที่ไหนอะไรเงี้ยให้เช็คออนไลน์ก่อนนะคะ คือเพื่อที่จะได้แบบว่าเออเราไม่เดินดุ่มๆเข้าไปที่ร้าน แล้วก็ไม่มีที่ไม่มีโต๊ะอะไรเงี้ยเออนะคะ ให้เช็คออนไลน์ก่อนโทรไปที่ร้านเลยค่ะมันจะมีบอกนะคะว่าสามารถ walk in ได้เช็คออนไลน์เนาะwalk in ได้ไหมหรือว่าต้องจองไหมอะไรเงี้ยเออนะคะ ส่วนมากร้านอาหารที่นี่ต้องจองนะคะ หรือว่าบางร้านเขาก็รับ walk in ค่ะทุกคนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดแบบมันก็จะมีร้านทั่วไปที่แบบว่าสามารถ walk in ร้านบาร์อะไรเงี้ยสามารถ walk in ได้อะไรเงี้ยเออนะคะ ก็ส่วนมากก็ให้เช็คออนไลน์ค่ะทุกคนเพื่อ save ตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใคร plan ที่จะไปทานอาหารที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเออนะคะ แล้วก็สมมติว่าเราไปที่ร้านแล้วอะไรเงี้ยจองไว้แล้วอะไรเงี้ย เราไปแล้วก็ไม่ควรที่เดินดุ่มๆไปหาโต๊ะเองค่ะทุกคนให้ยืนรอเจ้าหน้าที่หรือว่าตรงมันจะมีตรง reception นะคะทุกคนให้รอเขาก่อนให้เขามารับอะไรเงี้ยนะคะเขาจะพาไปที่โต๊ะเองนะคะเขาก็จะถามว่าได้จองมาไหมมากี่คนอะไรเงี้ยเออนะเขาจะได้หาโต๊ะให้เราอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็เวลาเราทานอาหารที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยอ่ะเราจะเรียกพนักงานเสิร์ฟอะไรเงี้ยไม่ควรที่จะยกมือตะโกนเรียกเขาอะไรเงี้ยไม่ควรค่ะเป็นการเสียมารยาทค่ะทุกคนให้สบตานะคะเขาเห็นเราแล้วเขาจะเดินมาหาเราเองค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเออนะคะอ่ะเราต้องแบบบริการตัวเองค่ะทุกคนไม่ถึงแม้ว่าที่ร้านเขามีพนักงาน เขาก็ไม่ได้มาบริการเราค่ะทุกคนอ่ะบางที่แล้วก็จะมีแบบว่าเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าสแกนของให้ หรือบางที่ก็แบบเราต้องสแกนของเองแล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเราต้องสแกนของเองเราก็ต้องจับใส่ถุงเองค่ะทุกคนประมาณนี้เนาะสแกนจับใส่ถุงเอง แล้วก็จ่ายตังเองเออประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเรียกพนักงานมาให้บริการเราไม่ใช่นะคะเออเนาะแล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะใช้ถุงผ้ากันนะคะ หรือว่าใครไม่มีถุงผ้าก็ต้องซื้อถุงเองนะคะ ทุกคนมันก็จะมีราคาแล้วแต่ สภาพถุงเนาะที่เขาขายอะไรเงี้ยเขาจะขายถุงไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกถุงผ้าอะไรเงี้ยส่วนมากที่นี่เขาต้องพกถุงผ้านะคะเออด้วยความที่แบบว่ารณรงค์ลดโลกร้อนประมาณนี้นะคะลินไปไหนถึงแม้ว่าร้านเขาแถมถุงลินก็ไม่เอานะคะ ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยลินก็จะใช้ถุงผ้าใช้ถุงของลินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยประหยัดด้วยอะไรเงี้ยช่วย save โลกเนาะเออประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องไปตามนโยบายของเขามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะทุกคน แล้วก็ เรื่องแซงคิวค่ะทุกคนห้ามห้ามเด็ดขาดนะคะ เป็นการเสียมารยาทอย่างแรงค่ะทุกคน ไม่ว่าจะไปที่ไหนให้ยืนรอคิวค่ะ หรือว่าไม่แน่ใจให้ถามว่าเขารอคิวอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออให้ถามเขาเลย คนที่ยืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเดินไปตัดหน้าเขาอะไรเงี้ย โดยที่เราไม่รู้ไม่แน่เราอาจจะไม่ตั้งใจก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจให้ถามคนตรงที่เขายืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ว่าเขารอคิวอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเขาไม่รอคิวเราก็ต้องรอ ยืนต่อตรงนั้นอะไรเงี้ยเออบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้รอคิวก็ได้ค่ะทุกคนให้ถามเขาเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขาเสิร์ฟใครอยู่อะไรเงี้ย ก็ไม่ควรที่จะไปพูดแทรกเขานะคะเออถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายตายจริงๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ควรที่จะพูดแทรกเขาอะไรเงี้ยนะคะเออนะก็ แล้วก็เวลาเราเดินตรงบันไดเลื่อนเนาะยกตัวอย่างอะไรเงี้ยให้เดินชิดขวาค่ะ ให้ปล่อยช่องว่างตรงซ้ายมือไว้ ให้สำหรับคนที่แบบว่าอันนี้ทำที่ไทยค่ะทุกคนให้ปล่อยตรงให้คนที่เขารีบเดินไปทางซ้ายมืออะไรเงี้ยเออนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รีบเราก็ยืนชิดขวาไว้นะคะ แล้วก็ พูดเสียงดังตะโกนเสียงดังอะไรเงี้ย ที่นี่เขาจะแบบพูดกันแบบเบาๆอะไรเงี้ย เออนะคะ บางทีก็แบบลินเคยลินแบบว่าบางทีลินก็เผลอเนาะอยู่ที่ไทยก็แบบว่าเราด้วยความเคยชินที่แบบว่าเออ พูดเสียงดังอะไรเงี้ยเออนะคะ แบบตามสถานที่ สาธารณะอะไรเงี้ยเออเนาะเออบางทีลินอาจพูดเสียงดังโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเออก็คุณพ่อบอกว่าไม่ต้องพูดเสียงดังอะไรเงี้ยเออพูดเสียงเบาๆ เออเลยก็บอกอ๋อฉันพูดเสียงดังเหรออะไรเงี้ยขอโทษขอโทษอะไรเงี้ยเออเนาะมันไม่โอเคอะไรเงี้ยเขาต้องพูดกันเบาๆเสียงดังๆเสียงเบาๆอะไรเงี้ยเอออันนี้เล่าสู่ฟังค่ะทุกคนก็ แล้วก็ เป็นก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างสำคัญมากๆ ไม่ใช่ว่าเรา ตามร้านอาหารหรือตามที่ต่างๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเรายืน ถือกล้องมาถ่ายรูปคนอื่นเขาอะไรเงี้ยอยู่ดีๆ ถือกล้องถ่ายรูป คนอื่นเขาไม่โอเค หรือว่าเห็นเด็กน่ารักอะไรเงี้ย ถ่ายรูปเขาอะไรเงี้ย ไม่โอเคค่ะทุกคนเป็นการเสียมารยาทอย่างแรงมากๆนะคะ ที่นี่นะคะเราไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์ไปถ่ายรูปคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเออบางทีที่ไทยอะไรเงี้ยเออเราอาจจะทำได้อะไรเงี้ยถึงโดยที่แบบว่าเราไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออนะคะ แต่ที่นี่เขาซีเรียสมากๆค่ะทุกคนแล้วยิ่งแบบว่าเด็กอะไรเงี้ยเราไม่ควรที่จะไปถ่ายรูปเด็กค่ะเออนะ ไปถ่ายรูปเด็กเอามาลงโซเชียลของตัวเองอะไรเงี้ยไม่โอเคค่ะทุกคนเราต้องได้รับความอนุญาตจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองเขาก่อนถึงจะถ่ายได้นะคะ เอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆก็หรือว่า เขาไม่อนุญาตอะไรเงี้ยก็ไม่ควรค่ะไม่ควรเนาะอันนี้คือแบบเราอยู่ไทยเราอาจจะชินเนาะเห็นเด็กน่ารักถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเออเนาะแต่ที่นี่คือไม่โอเคอะไรเงี้ยเออไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนอย่าทำเด็ดขาดนะคะถ่ายรูปลูกคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าถ่ายรูปคนอื่นอะไรเงี้ยถ่ายวิดีโอคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเออไม่โอเคค่ะที่นี่เขาจะห่วงความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะทุกคน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลินด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดลินมีอะไรเกร็ดอะไรแบบว่ามาเล่าสู่ฟังเดี๋ยวลินจะมาแชร์ให้ฟังอีกนะคะ บางสิ่งบางอย่างลินก็เรียนรู้ที่นี่นะคะ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเนาะปรับตัวตามเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมบางอย่าง คือลินก็ไม่ได้แบบว่ารู้มาตั้งแต่อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ย เราก็มาซึมซับเอาที่นี่อะไรเงี้ยเออเนาะบางทีอยู่ที่ไทยแล้วก็เราไม่เคยได้เห็นวัฒนธรรมที่นี่อะไรเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจค่ะทุกคนเออพอมาอยู่ที่นี่เออเออเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเออเนาะก็จะความแตกต่างอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็ bye bye นะคะวันนี้บ๊ายบาย